นางสาวจารุณีแก่นจักร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี อายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี สำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุด วุฒิศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านไผ่ วันครู สองพันห้าร้อยสาม ตำบลไผ่ เครือข่ายรัตนบุรีสี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง รับเงินเดือนอันดับคศสาม ตำแหน่งเลขที่ สี่สามศูนย์สาม ขั้น ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาท โดยมีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษาปัจจุบัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษา ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้กำหนดนโยบายเชิงประจักษ์สี่ด้าน คือด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ภายใต้การบริหารงานของนายทวีสิทธิ์มั่นจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง จึงได้กำหนดนโยบายเพื่อการพัฒนาสถานศึกษาในสังกัด เน้นคุณภาพผู้เรียนคือ นโยบายสามสร้างในสามด้าน อันได้แก่สร้างโอกาส สร้างคุณภาพ และสร้างคุณธรรม โดยได้นำนโยบายการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาที่ได้ กำหนดเป็นกรอบให้สถานศึกษาในสังกัด นำไปบริหารจัดการ ด้วยเหตุนี้โรงเรียนบ้านไผ่ วันครู สองพันห้าร้อยสาม จึงได้สรุปผลการปฏิบัติงานตามนโยบายข้างต้น ดังนี้ ในด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษากำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ในด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตร และเสริมสร้างการบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ และพัฒนาระบบการวัดผล ประเมินผลการเรียนรู้ และการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ภายใต้บริบทของสถานศึกษาและชุมชน ในด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษาได้ดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณการเงินสินทรัพย์และบริหารพัฒนาทรัพยากรบุคคลและการบริหารจัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้มีการบริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นปัจจุบัน ในด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนงานพัฒนาตนเองด้านความรู้ทักษะ คุณลักษณะบุคคลอยู่เสมอ และส่งเสริมพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ทักษะคุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพการเป็นผู้นำในชุมชนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ในด้านงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นางสาวจารุณีแก่นจักร ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ให้เป็นกรรมการ และคณะทำงานเพื่อประโยชน์ของทางราชการและการศึกษา จนงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามคำสั่งคือเป็นคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอรัตนบุรี เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นคณะวิทยากรให้การฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เป็นคณะทำงานเกี่ยวกับการพัฒนางานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนจังหวัดสุรินทร์ตามประกาศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์เป็นคณะกรรมการนิเทศการจัดกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษาจังหวัดสุรินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประกาศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ ในด้านการปฏิบัติตน นางสาวจารุณีแก่นจักรเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญด้านการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้ปรับเปลี่ยนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจากรูปแบบ onsite เป็นรูปแบบ on hand โดยส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์โดยใช้ Google Meet Zoom ส่งเสริมพัฒนาด้านการใช้เทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย อีกทั้งยังส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตามแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ไอ ดี Plan และสนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการพัฒนาและดำเนินการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง พัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นเลิศด้านดิจิทัล เทคโนโลยีและการจัดการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ตลอดจนให้ความสำคัญในการนำนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด สู่การปฏิบัติระดับสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้นโยบายสามสร้างสู่ความยั่งยืน คือการสร้างโอกาส สร้างคุณภาพ สร้างคุณธรรม มีการขับเคลื่อนนโยบายสู่คุณภาพโดยใช้หลัก สาม เอส สาม ไอ และ สาม พี มีการใช้หลัก สี่ รอ สร้างแนวทางและวางแผนคุณภาพการบริหารอย่างยั่งยืน ด้วยหลัก สี่ ยอ โดยมีเป้าหมายคือคุณภาพผู้เรียน ซึ่งจากการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนาตามมาตรฐานตำแหน่ง พี เอ ที่มีพนักงานด้านบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศกำหนด ซึ่งมีผลเกิดขึ้นกับผู้เรียนครูและสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ตามประเด็นท้าทายที่หนึ่ง คือกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนบ้านไผ่วันครู สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งพบว่าครูและนักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นักเรียนร้อยละ เก้าสิบห้า มีความรับผิดชอบต่อการร่วมปฏิบัติกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาโรงเรียน โดยใช้กิจกรรมสภานักเรียนเป็นตัวขับเคลื่อนกิจกรรมประจำวัน ส่งผลให้อาคารเรียนสะอาดร่มรื่นสวยงามและปลอดภัย สภาพบริบทภายนอกภายในห้องเรียน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และมีกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน ที่เป็นภาคสนับสนุนส่งเสริม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านจิตอาสา และผลจากการปฏิบัติงานการบริหารชุมชนและเครือข่าย ส่งผลให้การดำเนินงานตามโครงการระดมทุน เพื่อการจัดการศึกษา คณะศิษย์เก่า และผู้มีจิตศรัทธา เห็นความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรอบ หก เดือน คือ มีการระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธา ปรับปรุงซ่อมแซมห้องเรียน ห้องน้ำชั่วคราวจำนวน เก้า ห้อง โดยใช้งบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทถ้วน มีการระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธา สร้างที่แปรงฟันและอ่างล้างมืออเนกประสงค์ จำนวน สามสิบสาม ที่ พร้อมต่อเติมหลังคาที่แปรงฟัน ใช้งบประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถ้วน มีการระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธาต่อเติมห้องเรียน ห้องวิชาการ ห้องพัสดุ ห้องครัว ชั้นวางรองเท้าตามอาคารเรียน และซ่อมอาคารสถานที่ ปรับปรุงบริบทสภาพแวดล้อม ใช้งบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถ้วน และมีการระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธาจ้างเหมาบริการ เพื่อปฏิบัติหน้าที่แทนนักการภารโรงรวมเวลา หก เดือน เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินทั้งสิ้น หกหมื่น บาทถ้วน